สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนู บะหมี่น้ำหมูนะคะ แต่วันนี้เราจะใช้ตำลึงแทนถั่วงอกนะคะ เริ่มต้นนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ เราจะมาลวกเส้นบะหมี่กันค่ะ ให้มันเดือดพล่านก่อนนะคะ ถึงจะใส่บะหมี่ลงไปนะคะ เนี่ยค่ะ
ไปล้างน้ำ
ถือไว้ก่อนนะ ลวกเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวล้างน้ำเปล่ากันค่ะ ในส่วนของน้ำซุปนะคะ เนี่ยค่ะ น้ำซุปนะคะ เราต้ม ซึ่งจะใช้กระดูกหมูกระดูกไก่ก็ได้นะคะ แต่วันนี้เราใช้กระดูกไก่ค่ะ แล้วก็มีรากผักชี แล้วก็ในส่วนของพริกไทยนิดหน่อยนะคะ หมุบลงไปผสมกันเนี่ยค่ะ น้ำเดือดเดี๋ยวเราจะทำในส่วนของหมูสับกันค่ะ รอน้ำเดือดนะคะ น้ำเดือดได้ที่แล้วก็ใส่หมูสับค่ะ วันนี้เราจะทำเป็นแผ่นๆนะคะ เป็นหมูแผ่น หมูสับแบบแผ่นๆนะคะ ไม่ได้เป็นก้อนๆ เนี่ยค่ะ มันหายไปไหนแล้ว
ตักให้
เดี๋ยวรอมันเดือดเดี๋ยวมันจะลอยขึ้นมานะคะ นอกจากหมูสับที่เราใส่แล้วนะคะ วันนี้เราจะมีปลาหมึกกรอบค่ะ เนี่ยค่ะ เราต้มสุกไปครั้งนึงนะคะ คราวนี้เรามาใส่ในส่วนของน้ำซุปค่ะ รสชาติจะได้หวานๆนะคะ นอกจากหมูสับปลาหมึกกรอบนะคะ วันนี้เรามีลูกชิ้นหมูด้วยค่ะ เมนูของเราวันนี้ สารพัดเครื่องนะคะ เนี่ยค่ะ น้ำเดือดก็ใส่เครื่องทุกอย่างค่ะ เดี๋ยวรอเดือดอีกทีก็พร้อมเสิร์ฟได้แล้วค่ะ เดี๋ยวรอเดือดนะคะ ในส่วนของเครื่องวันนี้นะคะ วันนี้เราใช้ในส่วนของตำลึงลวกนะคะ แทน ถั่วงอกนะคะ แล้วก็มีในส่วนของหมูนะคะ นอกจากหมูสับที่เมื่อกี้ในใส่ในน้ำซุปแล้ว เราก็ยังมีหมูชิ้นนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีทั้งบะหมี่ แล้วก็มีเกี๊ยวนะคะ เครื่องเคียงต่างๆนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของกระเทียมเจียว แล้วก็มีน้ำส้มนะคะ แล้วก็ต้นหอมนิดหน่อยค่ะ มาดูกันค่ะ เริ่มต้นนะคะ ตำลึงเล็กน้อยนะคะ นี่ค่ะ บะหมี่นิดหน่อยนะคะ นี่ หมูชิ้นค่ะ นี่นะคะ หมูแผ่นๆที่เมื่อกี้เราลงไปนะคะ มันสุกมันก็ลอยขึ้นมาเนี่ยค่ะ ทั้งหมูทั้งปลาหมึกกรอบนะคะ อ่ะ นี่ค่ะ ใส่กระเทียมเจียวหน่อยนะคะ บะหมี่ของเรา โรยหน้านิดหน่อยนะคะ ต้นหอมค่ะ วันนี้เพิ่มนะคะ เรามีในส่วนของเกี๊ยวทอดด้วยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับมื้อเที่ยงของเราวันนี้ค่ะ บะหมี่น้ำหมูนะคะ เป็นตำลึงนะคะ แล้วก็มีลูกชิ้นหมูเพิ่มเติม แล้วพบกันใหม่ข้างหน้านะคะ สวัสดีค่ะ